ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาว Aquabbiew ทุกคน วันนี้บีบิวก็จะมา reaction กับ Transformers Rise of the Beasts นะคะ Transformer กำเนิดจักรกลอสูรนั่นเองนะคะ ก็โอ้โห เรียกว่าแฟนเพจขอเข้ามากันเยอะมากว่าช่วย Reaction Transformer ภาคใหม่ให้หน่อยนะคะ อันนี้บอกก่อนว่าส่วนตัวดูเอามันเฉยๆบีบิวจะไม่ได้แบบว่าล้วงลึกหรือเจาะลึกอะไรกับ Transformer เลย เพราะว่าเป็นฝั่งดูเอามันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นการ Reaction เอามันจริงๆ จะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยจดจำตัวละครได้มากมายขนาดนั้น เอาเป็นว่าไปสนุกกับการ Reaction ตัวอย่างกับ Transformers Rise of the Beasts ไปพร้อมๆกับบีบิวกันเลยดีกว่าค่ะ สาม สอง หนึ่ง ป่าเขาลำนาวพาย นับหลายล้านปี ที่โลกเราวิวัฒน์ไป กระทั่งบางสิ่ง ตื่นจากการหลับไหล คิงคองว่ะ ขนาดพรามมาแล้ว
I'm not the one to fear, Prime. There is a darkness coming.
บีเหรอ โอ้ยน่ารัก ทุกคนที่เข้ามาสู่จักรวาล Transformer จะไม่ได้เป็นคนขับรถ แต่จะต้องบอกว่าฉันไม่ใช่คนขับ ฮะสร้างภาพเสมือนไปได้อีก เออมันลดว่ะ อ่ะเสือชีต้าแม่ อ่ะนกอินทรีว่ะ หุยตัวนี้ใครอะทำไมสวยจัง
Of all the threats,
พื้นฐานกำเนิด จากภัยทั้งหมดนะ ฮะ
from both your past
ทั้งตั้งแต่อดีต อ่ะแรด
and future, you've never faced anything like this.
เออไม่เคยเผชิญจริง
Let them come.
โอ้โห โอ้โห โอ้ my god โอ้โห โคตรเท่อะ โอ้เมื่อกี้ยังบอกว่าไม่ได้ขับรถอยู่เลย มาลงจากรถเมื่อกี้อย่างเท่เลยนะนาย เอ้ย ไม่เคยเจอจริงๆ ไม่เคยเผชิญหน้าจริงๆโอ้โห ยกทัพเลยมากันขนาดนี้นะคะ แปลงร่างเป็นหลายสรรพสัตว์เหลือเกินค่ะทุกคน ก็ภาคนี้มันน่าเอาเรื่องอยู่นะ น่าดูอยู่นะ หลายเรียกว่าเป็นหลายภาคมาแล้วที่รู้สึกบีบิวไม่ได้ตื่นเต้น กับการที่มี Transformer ภาคใหม่ๆมาเลย จนกระทั่งภาคนี้ ที่รู้สึกว่าเฮ้ย มันตื่นเต้นว่ะ เพราะว่ามันมีหลายคัน มันมีหลายตัว แปลงร่างเป็นหลายสรรพสัตว์เป็นการแบบว่าเผชิญหน้าที่ไม่เคยเจอมาก่อน เออ ฝั่งตัวร้ายเรียกว่าอะไรนะเมกาทอนเหรอ ก็เรียกว่าเป็นการหวนคืนมาของ Transformer ที่เฮ้ย น่าดูอยากกลับมาดูเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าขอจบ Reaction กับ Transformers Rise of the Beasts เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครนะคะชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบีบิวกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามให้ครบทุกช่องทางนะคะ พิมพ์คำว่า A Q U A B B I E W ค่ะ มีทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ให้ติดตามกันนะคะ ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ